Traffic Channel TV Online.
Traffic Channel TV Online จะนำท่านผู้ชมไปอิ่มบุญอิ่มใจ ในพิธีเททองหล่อพระปรางรำพึงทรงปรก ความสูง2เมตร50เซนติเมตรโดยคุณลัดดาคุณสุทธินีธรรมวิสุทธิวรางกร
และคุณชัยรบอ่องยิ้ม
ในครั้งนี้ได้รับเกียรติพิธีกรกิตติมศักดิ์แสนสวยมากความสามารถ โค้ชเก๋ๆธรรมนันท์พุ่มกัน ไปรับชมสกู๊ปพิเศษนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเป็นวันที่เลิกมงคลชัยยิ่งนะคะ เรามีการงานพิธีเททองหล่อองค์พระสูงถึง2เมตร50นะคะ วันนี้เป็นวันเปิดนะคะ เปิดโกดังด้วยนะคะ ของคุณอาอีนะคะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณอาอีคุณรัตดาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นดิฉันรัตดาธรรมวิสุทธิวรากร แต่ส่วนมากก็ร้อยพันคนจะเรียกอาอีหมดนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ จากการดูของพราหมณ์และก็ของพระที่วัดบางตะแกะนะคะ จากพราหมณ์ที่ท่านออกมาจากในวังท่านได้มาดูว่าวันนี้เททองหล่อพระแล้ว ท่านเลยแนะนำให้ขึ้นในโรงงานใหม่ทีนั้นโรงงานนี้เป็นโรงงานใหม่แต่ยังสร้างไม่เสร็จ ดิฉันเป็นคนที่แบบต่อกู้ขึ้นมา มีเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงอยู่คนเดียวจนได้ลูกเขยอีกคนหนึ่งมาช่วยบูรณะ นะคะแล้วบัดนี้ก็ครอบครัวเต็มพร้อมพร้อมทุกอย่าง ค่ะ จึงคิดว่าอยากจะมีการหล่อพระเพื่อจะเข้าไปหล่อถวายที่พระพุทธรูปที่ในโบสถ์ ค่ะ ในอุโบสถค่ะวัดห้วยตะแกะนะคะ
จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะดิฉันดีใจมากที่ทุกคนได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพลเอกพงเทพเทพประทีปนะครับ แล้วก็ท่านพลเอกประดิษฐ์ บุญเกิดนะครับ ท่านพลตรีสอนชัยแก้วนพพร้อมด้วยคณะนะครับ ที่เดินทางมาเป็นให้เป็นเกียรติในงานของเรานะครับ แล้วก็ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณขอให้ บุญกุศลในวันนี้นะครับ ที่ทุกท่านได้ร่วมกันเททองหล่อพระที่โรงงานของเราเนี่ยนะครับส่งผลน้อมนำมาให้ เกิด ความสุขความเจริญนะครับ ท่านทุกท่านที่มาร่วมเนี่ยคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โรงงานกวางมีธุรกิจอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือทำเทียนพรรษา ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาพอดีก็เรียนเชิญนะคะ มาอุดหนุนกันค่ะ เทียนพรรษาของเราจะมีหลายไซส์ เริ่มตั้งแต่ไซส์ 5
ไซส์1ไซส์2ไซส์6ไซส์12นะคะจนใหญ่ที่สุดจะเป็นไซส์15 ยาว 30 กิโลค่ะ จะสูง1.50 เมตรนะคะค่ะโรงงานเราเป็นราคาส่งเลยเพราะเราส่งให้ต่อให้ตามวัดตามอย่างอื่นอีกทีหนึ่งตามวัดตามอะไรอีกทีหนึ่งชื่อโรงงานไอรดาธรรมวิสุทธ์นะคะค่ะแล้วเรามาต่อด้วยขี้ผึ้งหล่อพระ ค่ะขี้ผึ้งหล่อพระ ขี้ผึ้งหล่อพระเนี่ยเราจะใช้ในนามของเจเล็กเบอร์1เพราะว่าทำมานานแล้วทำมาคุณแม่สร้างมาก็ประมาณ30 ปีค่ะ 30-40 ปี เราจะใช้ขี้ผึ้งตัวนี้ในการหล่อพระพุทธรูปก็คือหล่อองค์นี้ที่เราหล่อกันอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะเราใช้ ขี้ผึ้งตัวนี้ในการหล่อด้วยและเททับด้วยทองเหลืองแล้วก็เทด้วยทองคำอีกทีหนึ่งนะคะพระพุทธรูปองค์นี้หล่อด้วยทองคำ 100% นะคะ ค่ะอันนี้คือขี้ผึ้งหล่อพระที่โรงงานเราผลิตอันนี้คือตัวคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ แต่ตัวเนี้ยเราใช้ทำเกี่ยวกับการหล่อพระหล่อจิวเวลรี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นสินค้าเกษตรเป็นตัวยางไม้นะคะ อันนี้คือขี้ผึ้ง เบอร์1ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสินค้าเกษตรเป็นยางไม้สำหรับบูชาเหมือนกันค่ะครอบครัวเราก็มีอยู่3ธุรกิจแค่นี้แหละค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตาเลยนะครับ ก็ขอให้เจริญเจริญขอให้ประสบความ
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้ดินก็ได้
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
Traffic Channel TV Online.